เครื่องแล้วเร่งเครื่อง ใบไม่หมุน เป็นเพราะอะไรมาลื้อดูกันครับ แกนนะครับไปก่อนแล้วนะครับแกนเสียก่อนแล้วนะครับอันดับแรกนะครับแกนเสียครับ นี่นะครับแกนรูดนะครับ ฝั่งนี้ยังใช้ได้อยู่ ฝั่งนี้เสียไปแล้วนะครับ แล้วก็ เรามาดูตรงนี้นะครับ รูด นะครับ ตัวนี้ก็รูดแล้วนะครับไม่มีเหลี่ยมแล้วนะครับ คาร์ด ถ้วยคาร์ดนะครับถ้วยคาร์ดก็เสียครับ ถ้วยคาร์ดก็เสียนะครับ แล้วก็ต้องได้เปลี่ยนถ้วยคาร์ดแล้วก็แกนนะครับสองตัวครับ ลูกปืนก็แตกนะครับได้เปลี่ยนทั้งลูกปืนด้วยนะครับแล้วก็เอาตัวใหม่นะครับตัวใหม่จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวใหม่ฟันจะเต็มนะครับ ตัวเก่าไม่มีฟันครับ เราก็เปลี่ยนลูกปืนนะครับ ลูกปืนใหม่นะครับ ลูกปืนเก่าก็แตก แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ ใส่กิ๊บล็อกนะครับ แล้วก็ตัวใหม่นะครับ วิธีใส่นะครับตอกเข้าไปเลยนะครับ มีกิ๊บล็อกนะครับ ใส่กิ๊บล็อก ประกอบครับคราวนี้ เปลี่ยนเรียบร้อยนะครับเราก็ประกอบนะครับ เราก็มาประกอบเข้านะครับ ผมทำเราล็อกกิ๊บตัวนี้กิ๊บหน้าครับอันนี้กิ๊บตัวนี้ล็อก ก็เราก็ประกอบนะครับ เรียบร้อยแล้วก็ทบเข้าครับ ลองดูครับตอนนี้ติดเครื่องครับ ไม่มีเสียงแก๊กๆแล้วนะครับเวลาเปลี่ยนเข้าไปนะครับนั่นครับข้างหน้าใบหมุนแล้วครับ พอเร่งเครื่องครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วก็ แกนรูดนะครับ ถ้วยรูด แกนรูดถ้วยรูด ลูกปืนแตกนะครับ นี่นะครับ ไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับกลมดิ้งเลย แกนรูดถ้วยรูด ไม่มีเหลี่ยมเลยนะครับนี่ครับ เปลี่ยนเรียบร้อยเสร็จหมุนเรียบร้อย ส่งงานได้ครับจบข่าวครับ